วัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆพาเพื่อนมาดู แหนแดงสิงโตครับขอบคุณคุณพี่จากหนองทองริมนะครับ คุณพี่เขียวนะครับ วันนี้มาใส่แหนแดงในนานี่เพื่อนๆดู ในนามีน้ำนะครับ ใส่ไปเลยครับ แหนแดงนี่นะครับ จะช่วยให้ เพิ่มไนโตรเจนนะครับเนาะในน้ำในนาได้ด้วยนะครับ ถ้าเขามีเยอะๆขึ้นมาจริง ๆ นี่นะครับ เพื่อนๆ เราก็สบายแล้วครับ ไถกลบ หน้าแรงหน้าดินก็จะฟูแล้วก็เต็มไปด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับ ถ้ามีเยอะจริงๆเนี่ยขนมาใส่คันนาของเรานี่นะครับเนาะยิ่งกว่าคันนาทองคำอีกครับ เพื่อนๆดูนี่แหนเมื่อวานที่ มีนิดเดียวเอามาใส่นะครับ วันนี้เยอะเลยนี่เอา ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะกระจายไปนะ นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตใส่แหนแดงอย่างนี้ไปในนาอย่างนี้นะครับ ให้ทั่วทุกจุดเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่แหนแดงกันนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนวันนี้กับแหนแดงครับ สร้างปุ๋ยธรรมชาติครับผมปุ๋ยมีชีวิตสวัสดีครับ